อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับ Jele Channel อีกแล้วนะคะ Jele Channel จะมาแนะนำ TBS นะคะ วันนี้มาแบบรวดเร็วนะ เพื่อกระชับนะคะในการ ทำคลิปนะคะ แล้วก็เป็นทริคในการลงให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ นี่เลย ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเตรียม scroll เตรียมยาเตรียมอะไรเรียบร้อย เจจะขอเริ่มเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว buff เบิร์ฟเจกินเรียบร้อยแล้วนะ สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ วันนี้ มันเพื่อความรวดเร็วนะคะ เจก็จะเล่นเลยทันที ไม่มีรีรอนะคะ ก็ ในวันนี้นะคะ ที่เจจะใช้นะคะ มันยังมี buff อยู่เนาะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เจจะใช้ อ่า คริสตินนะคะ กวนอูนะ เท่านี้นะคะ เจใช้เท่านี้ เพราะว่ายังมี scroll ชุบ ยังมี buff ค่อนข้าง เยอะอยู่นะคะ ก็จะใช้แค่นี้พอ บวกกับเลเวลที่เราก็พอโอเคแล้วนะคะ โอเค เริ่มเลย เจจะไม่อธิบายอะไรมากนะ เพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปก็เหมือนเดิมนะคะ การลง การลง TBS เนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมนะคะ แล้ว Flamethrower เนี่ยมันอะไรที่มันเร็วที่สุดเลยอันเนี้ย เร็วมาก นะคะ เจจะเริ่มเลยนะ เจก็จะเดินคล้ายๆเดิมทั้งหมดนะคะ โดยที่ กับดงกับดักก็พอจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าอยู่ประมาณไหน เนาะ เจก็จะลงเหมือนเดิมเลย นะคะ โดยที่ไม่ สร้างรถคันหนึ่งนะ ไปยิง ยิงเกตนะคะ คลิกเมาส์ไม่ค่อยไปนะคะ แต่เจสั่งเมาส์ใหม่มาแล้วแหละ เดี๋ยวรอเมาส์ใหม่มาส่งก่อนก็จะโอเคขึ้น ประมาณนี้นะคะ ก็คือตีเกตนี้แล้วตีเกตหน้านะคะ แล้วบอสจะออกนะคะ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ
Get on with it.
อันนี้เหมาะมากนะคะ สำหรับแบบเวลาน้อยๆ เวลาแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย จะเดินตรงไปทางนี้นะคะ ตรงนี้มีกับดักนะ เดี๋ยวรถจะโดนกับดักนะคะ ให้เดินมาแถบนี้นะ จำจุดเอาไว้นะคะ จุดมันก็จะคล้ายๆเดิมค่ะ ทุกอย่างก็จะคล้ายๆเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก นะคะ แล้วก็กับดักจะมีตรงแถวๆนี้ด้วยนะ เนี่ย แถวๆนี้จะมีกับดักให้เดินเลี่ยงมาทางนี้นะคะ พูดนะคะ จริงๆจะไม่ต้องอัพอันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเจอัพไปเพื่อความรวดเร็วนะคะ จริงๆอ่ะกวนอูตัวเดียวก็หมดละ เนี่ยมีกับดักตรงนี้ด้วยอันหนึ่งนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แค่กับดักแค่นี้ไม่เป็นไร ยิงเปิดทางไปเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว โอเค
I'll live a righteous life and die a righteous death.
คือใส่ของแล้วอะไรแล้วมันก็ ทึกไปหมดละตอนเนี้ย มันก็โอเคขึ้น
A righteous life,
นะมีกับดักตรงนี้เห็นไหม
a righteous death.
ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะถ้าปลดแมนแล้วยังไงมันก็ ยังไงเราก็แบบตีหลายช่อง เอ่อกวนอูมันจะหลายช่องนะคะ ปลดแมนแล้วร้อยยี่สิบปลดร้อยยี่สิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายช่องเลย อืม จริงๆไม่เอารถก็ได้ แต่ว่าถ้าเล่นวันจริงๆที่เราไม่มี เอ ที เด อะค่ะ อันนี้ก็จะยังจะง่ายอยู่นะ แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะ นิดนึงนะคะ เวลาเล่น มันอาจจะไม่ได้ง่ายเท่านี้สักเท่าไหร่
Righteous life, die a righteous death.
อันนี้มันค่อนข้างง่าย ถ้ายิ่งอัพมันก็ยิ่งง่าย ถ้าไม่อัพมันก็ save เขาเรียกว่าอะไร save ราคาไปอีกเนาะ ราคาแบบ save ต้นทุนของเราไปอีกก็จะทำให้แบบว่าไม่ไม่เสียเงินมากในการลงนะคะ มันก็จะดีขึ้น
Righteous life, die a righteous death.
อันนี้เปิดทางให้รถเข้ามานะคะ เพราะว่าจริงๆรถตีเกียรติค่อนข้างไว เดี๋ยวมอนมันจะมานะคะ จะเกียรติหน้า มันไม่ต้องไปซีเรียส ตรงแถวนี้ก็จะมีกับดักเยอะหน่อยนะคะ จะมีพวกกับดักอะไรเยอะหน่อย
Task at hand.
เจ๊ก็จำไม่ค่อยได้หรอกบางทีก็ลงลงไปแบบลืมๆก็ ลงไปเรื่อยๆไปก่อนนะคะ กับดักมันเล็กน้อยค่ะ ติดแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ออก เนี่ยคือเร็วสุดแล้วนะ เร็วมากนะคะเนี่ย อุ๊ยโดนกับดักนะคะ ไม่เป็นไร โอเค
I'll live a righteous life
ตรงนี้ก็มีกับดักนะ
die a righteous death.
กับดักนะในทอยกับดักจะเยอะนิดนึงนะคะแต่แอฟริกาไม่ค่อยมีกับดัก แอฟริกาน่าจะไม่มีมั้งที่เจเห็นนะ เพราะเจลงซูรูวินเลจก็เจไม่เจอกับดักเลยนะ แต่มอนมันก็คนละเรื่องกันนะคะ โอเค เบื่ออย่างเดียวเบื่อกับดักค่ะเบื่อกับดักอย่างเดียวอย่างอื่นได้หมดกับดักอย่างเดียวนะเบื่อมาก แถบนี้จะมีกับดักอีกนะคะให้เดิน แถบด้านบน ให้เดินตรงไปก่อน
Let's begin.
ตายเลย ตายไม่เป็นไรนะตายไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยชุบนะคะ
Let's concentrate on the task at hand.
ถ้าเอาตัว ชุบมามันก็จะดีกว่านี้นิดนึงแต่ว่าเจขี้เกียจเจไม่เอาตัวชุบมาเจเอา เจเอาแค่นี้เลยเอา damage damage ยัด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 อย่างเดียวเลย อ่ะแล้วมันจะมีรถเกิดตรงนี้นะสามคันตรงนี้ถ้าเกิดเราเดินไปถึงตรงแถบๆเนี้ยมันจะมีรถเกิดนะคะ
Let's concentrate on the task at hand.
ให้คิดตินรอแป๊บหนึ่งตรงนี้ รอเชิญนะคะเดี๋ยวไปทีเดียวก็ปุ้มทีเดียวเลยหมดเลย
Let's begin.
นี่จะมีเกิดตรงนี้ ให้เอารอไว้
Get ready. Let's begin.
I'll live a righteous life and die a righteous death.
ของยิ่งเยอะยิ่งเล่นเร็วนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นเองก็จบละ ไม่มีอะไรเดี๋ยวตีเกตนี้ก็คือบอสเกิดบอสเกิดก็คือจบ ไม่ได้มีอะไรเลย
I'll live a righteous life and die a righteous death.
เนี่ยติดแค่กับดักเห็นไหมทุกคนมันรำคาญแค่นี้นะไม่มีอย่างอื่น เนี่ยบอสจะเกิดแล้วนะเดี๋ยวบอสเกิดแถวนี้ มันบอสเกิดละ แค่นี้เลยก็ตีบอสตรงข้างบนนี้ค่ะบอสที่เป็นเนี่ยตัวนี้ก็จบแล้ว นะคะ ไม่มีอะไรมาก
Let's concentrate on the task at hand.
จบ ไวมาก แค่นี้เลยทุกคน <laughs> มันมี buff เอ ที เด นะมันเร็วมากนะ นี่มันประมาณไม่กี่นาทีเองมันจบแล้วอ่ะเร็วมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาถึงนี่ตีแค่เกตแค่นี้นะคะ อันนี้ก็คือลงง่ายมากนะคะ ที่เนี้ยเจแนะนำเลยแล้วก็คือถ้าใครทำลงอื่นไปแล้ว อันนี้ลงสักแต้มมันเหลือน้อยๆอันอื่นมันลงเยอะแล้ว อันนี้ก็เอาสักอันนึงอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันให้มัน save แต้มนะ เพราะว่าเจไปลงซูรูวินเลตลงอะไรต่อมีอะไรมาหมดละก็ที่นี่กล่องก็จะได้ประมาณนี้นะคะเจมาเปิดให้ดู ได้สิบสองกล่อง เหรียญทอง แพงมากนะตอนนี้เหรียญทองหินสวรรค์ อะไรพวกนี้แพงมาก มันมันมันยังแพงอยู่นะของพวกเนี้ย นี่ นะคะไม่ค่อยได้หินสวรรค์เลยได้หินสวรรค์มั้งอะ เหรียญทองสักร้อยอันได้ไหมล่ะ โอ้เป็นไงหินทองร้อยอันจริงๆพูดนี้อย่างใจนึกเลยนะคะหินทองอีกสักร้อยได้ไหม มันบอกไม่ให้แล้วนะเมื่อกี้ร้อยอันไปละ อย่างใจนึกเลยเมื่อกี้แบบเหรียญทองร้อยอันมันก็มาจริงๆโอเคค่ะเรียบร้อยนะคะก็ถือว่าโอเคนะนี่ยังลงได้อีกนะคะเจลงมาตลอดนะเจไปลงสามก๊กมาไปลงอะไรต่อมีอะไรมานะคะแต้มก็เลยเหลือแค่นี้แล้วก็ซูลูวินเลทมันตอนนี้น่าจะสามสิบแต้มแล้วของเจก็เลยแบบมันเยอะเกินไปหน่อยเจก็เลยมาลงที่นี่นะคะมันสิบแต้มนะคะก็วนๆกันไปโอเคแล้วก็ได้เวลามาทำคลิปด้วยโอเคติดตาม Jele Channel นะคะถ้าเกิดว่าเจมี อันไหนใหม่ๆเลยเจจะมาลงให้นะคะพยายามทำคลิปให้ทุกคนนะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะกดติดตามด้วยนะ